นะครับ มาดูเซียนเบ็ดปลากด นะครับน้ำน้ำขึ้นนะครับมื่อนี้น้ำขึ้นสักน้อยครับ น้ำสีตึงๆไหลก็เก่าครับ ได้ได้ตัวยังปลากด ยังไม่ได้เหรอมานานหรือยัง เออเซียนปลากดน้อยมาแล้วครับ โอ้ มีเลียดมีเลียดมีเลียดอ่อยด้วย นี่เหยียด <laughs> เหม็นมากเลย โอเค เดี๋ยวไปลุ้นได้สุดเขาก็มาแล้วครับหนุ่ยบิวตี้ นักล่าแห่ง รุ่มน้ำยาง ตอนนี้กำลังลงเบ็ดนะครับ ขณะนี้เวลา หกโมงสี่สิบนาทีนะครับจะห้าโมงเย็นละ นี่ครับเอาบรรยากาศวิวสวยๆนี่ฮะ เหมือนเดิมครับ กด หลายปรากฏสวยๆ โยนลงกินเลย โยนลงกินเลยถึงพื้นก็ได้ครับถึงพื้นอย่างคุณ วัดติดง่ายกว่า ปล่อยเลยเดี๋ยวก็ บรรยากาศร้อนมากเลยครับ นี่ครับ หมายตกปลาที่ดีที่หนึ่ง ใครสนใจก็ ตกได้ครับหน้าฝายวังเลิงครับ น้ำธรรมชาติ งานตกปลากดวันนี้ครับ มาแป๊บเดียวครับ
แล้วปลาอยู่หันกินสองสามทุ่มก็หายเลย
นะครับ
แม่นอยู่ย้ำสี่ย้ำสี่โมงแรงหาโมงแรงเนี่ย
นี่
ช่วงสามโมงแรงช่วงคน
มาแป๊บเดียวได้สองตัวแล้ว
หันบ่มีคน
ตั้งแต่เขาอยู่ที่ไหนเรา
มองฟ้องๆนั่นมันมีมันมีหลุมสองหลุมมันอะไรอยู่หัน
ผมไปกินของเขาอยู่แล้ว
นี่นะนี่
ดูผลงานฝั่งนี้บ้างครับ ปลาเข้าดีนะครับวันนี้ปรากฏ อ้าว ไปตัวมาเริ่มเลยครับ นะครับปรากฏตัวใหญ่มากครับ โอ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวงามตัวนี้ เออฝีมือตัวนี้ไหม ตกตัวได้ตัวใหญ่เลย ฝีมือตัวนี้กินเข้าบักเล็กเลย เออตัวงามอยู่กับนะ นี่นี่เขาเล็กครับแก ไปไว้นานเหรอ เออได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
อืม
วันนี้ตกได้กี่ตัว
ไอ้ตัวตัวที่สิบสี่
ตัวที่สิบสี่แล้วว้าว
เพิ่งลงได้เลย
โอ้ยปลากำลังเข้าปลากำลังเข้าครับ
ขวาตรงนี้
ฝีมือเก่งมาก นี่ครับนี่ ยังมือขึ้นนั่งเขาดีเขาจะไว้ เงียบเงียบอ่ะ เป็นมือใดคนปฏิแหดิ โอ้นี่โอ้ได้ต้มแล้วเนี่ย โอ้ยต้มปลากดนี่สุดยอดอยู่แล้วนี่ ปลากด
เออหรอจริงอ่ะ
ยัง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 ใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปคิด มันจะ เอออยู่ไหม ต่อค่อยๆปลากระแยงมาเนี่ย <laughs> กาดไม้ตกปลากดครับช่วงนี้ปลากดกำลังเข้านะครับ เสียดปลากดกำลังมาครับส่วนมากก็เข้ายามมื้อคืนครับ ช่วงนี้ปลากดเข้าเข้าดีจริงๆครับ แต่ถ้าใครอยู่ช่วงกลางคืนก็เข้าดีมากๆนะครับเซียนปลากดเพิ่นมาแล้วนะครับเพิ่นมาประจำนะครับ มาทุกครั้งก็ได้ทุกครั้ง โอ้โครงไก่ทีละสามโครงเลย โครงไก่มักเรียบสูตรเด็ด โยนลงกินเลยครับ <laughs> ว่าเห็นเห็นครับว่างั้น <laughs> เห็นขึ้นว่ามาถามเดี๋ยวว่า <laughs> โยนว่าสามวินาทีมา ตกมวนจะดีตกปรากฏมันเขาโยนลงกินเลยเนาะ มีอาการ โอ้ยแต่กลัวหน่อยครับ คนอื่นเน้นหาปลาครับแต่เราเน้นจวด <laughs> ว่าปรากฏเขาดีเดียวอ่ะเดี๋ยวลองกินเลย วันนั้นได้ แต่โลกว่าละสิบสี่สิบห้าตัวละ ขายบ่วะก็ไม่ขายหรอก นี่ครับคนอื่นเน้นหาปลานะครับแต่เราเน้นจวดครับ โอ้กินอีกแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยเซียนนี่ลี <laughs> นี่ขนาดยังไม่ค่ำนะครับถ้าค่ำจะขนาดไหนครับมองไม่เห็นถ้าถ้าค่ำกว่านี้ก็คือยุงครับ <laughs> มาฐานจริงๆนี่ก็ปลดไม่ทันแล้วครับ <laughs> โอ้ยเด็กๆเงียบๆดิคักเยอะนี่ เด็กๆเงียบๆนี่ไม่ต้องห่วง คนมามาบ้านเหี่ยรอบเพียงนี่ <laughs> เอาอีกแล้วโอ้ยยังไม่ถึงสองวินาทีครับ <laughs> โอ้มาฐานครับโอ้ข่าวเดียวได้กี่แต้มแล้วนี่ ห้าแต้มแล้วแปดตัวมาฐานได้ไหมโอ้แบบแต่ละคนครับ ไม่ถึงสิบห้าวิกินเอากินเอาครับ อันนี้มีเหยื่อล่อไหมเนี่ย เฮ้ยจะบ่มีเหยื่อล่อจะ ต้องมีเลียดตัว <laughs> ปลาเขาดีดี มี
ถึงมาล่องมือคือ
ครับปลาเขาดีครับปลาเขาดีแต่แต่สันจะบ่มีเหยื่อตัวตรงอยู่เด็ด เงียบ ครับแต่เข้าดีมากเลยครับช่วงนี้ ทางนู้นก็ได้หลายกิโลแล้วมั้ง โอ้โหเนี่ยหมายมหาชนจริงๆครับมาไม่เคยผิดหวัง ได้เพิ่มกี่ตัวแล้วเนี่ย <laughs>
เด็กน้อยได้สามสาม
อ่าเหรอ โอ้ย มาฐานครับอันนี้ได้แปดยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย ครับบรรยากาศก็ดีครับตอนแรง บรรยากาศสวยมากนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับหมายตกปลาเราก็เป็นหมายมหาชนครับ นะครับสูตรใครสูตรมันครับสูตรเหยื่อ นะครับแล้วแต่เทคนิค วีซ่าของไปของมัน ส่วนของเราก็นู่นครับ แก๊งเราแก๊งเราไม่เน้นปลานะครับแก๊งเราเน้นเน้นกินนะครับ แล้วก็บรรยากาศครับ อุ้ยบรรยากาศดีมาก แก๊งเซียนหนุ่ยไม่ได้เน้นกินเลยครับ ไม่ได้เน้นปลาครับ แก๊งเซียนหนุ่ยเน้นเขาเน้นเขาเน้นอย่างนวดครับจวดอีกแล้วครับจวดอีกแล้วครับโอ้จวดอีกแล้ว แก๊งของเราไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้นปลาเลยครับผม เราเน้นกินอย่างเดียวครับ <laughs> เน้นกินกับจวดอย่างเดียวครับ